ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่วงจังหวะดีๆในชีวิตของคุณสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเดือนนี้จะไปทำอะไรยังไงดี บีบี้แนะนำเลยนะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ ถ้าคุณไม่ว่าคุณเป็นคนใน ศาสนาไหนก็ตามนะคะ ถ้าเกิดทำนะ ถ้าทำได้นะ ก็ลองไปทำตามความเชื่อของคุณนะ ต้องบอกอย่างนี้ เหมือนคน ถ้าคุณเป็นคนไทยพุทธ คุณก็ไปทำบุญไหว้พระอะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในศาสนาอื่น คุณก็ไปทำในลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ คุณก็ไปทำในเรื่องที่เป็นอะไรที่เป็นเรื่องดีๆ การให้ทาน การบริจาค อะไรประมาณนี้ที่มันจะเป็นการส่งเสริมและเกื้อหนุนตัวคุณเอง ทำไมบีบี้ถึงออกคำพยากรณ์มาแบบนี้ เพราะหน้าไพ่ของคุณเมื่อเปิดครบทั้ง สิบสอง ราศีแล้ว คุณโดดเด่นในเรื่องนี้จริงๆค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ถามว่าในแง่ของการงานในระยะนี้เดือนมิถุนายนนี้ มันเป็นไปในทิศทางไหน บีบี้บอกเลยว่าสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เดือนนี้คุณจะทำงานด้วยความรู้สึกที่เบาใจมากขึ้น ด้วยความรู้สึกที่สบายใจมากขึ้น ลดในเรื่องราวของความอึดอัดใจลงไป ลดในเรื่องราวของความรู้สึกถูกกดดันลงไป ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ มันจะเป็นเดือนที่คุณสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่าคุณโล่งมากขึ้นนะคะ กับตัวคุณเอง ลองไปนั่งดูก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเนี่ยคำพยากรณ์เพิ่งออกใช่ไหม มันจะอยู่ทั้งเดือนนี้ คุณลองไปรอดูก็แล้วกันในช่วงเดือนนี้ว่ามันเป็นไปอย่างที่บีบี้บอกไหมนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเมื่อเทียบกันกับเดือนที่แล้ว เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึก เหมือนคุณได้รับความเอ็นดู อะไรขึ้นมาจากคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าคุณนะคะ เช่น คนที่เป็นหัวหน้างานคุณ คนที่เป็นเจ้าขององค์กร คนที่เป็นลูกค้าสำคัญสำคัญของคุณ ลูกค้ารายใหญ่ของคุณ เดือนนี้เดือนมิถุนายนเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลจะรู้สึกว่าคุยคล่องขึ้น คุยง่ายขึ้น ยื่นข้อเสนอไป หรือพูดจาในเรื่องใดไป เขารับฟังคุณมากขึ้นนะคะ กะเกณฑ์มันออกมาในลักษณะแบบนี้นะ เลยบอกว่า ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เขาก็จะเมตตาคุณ คุณทำอะไรเขาก็จะเห็นน่ะ เหมือนเขาเห็นถึงความตั้งใจดีของคุณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุล อีกอย่างหนึ่งค่ะ การทำงานในรอบของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของคุณคือ คุณจะมีบริวารหรือคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณ อาจจะเป็นลูกน้องคุณ เพื่อนร่วมงานคุณนะคะ ที่พร้อมจะสนับสนุน ที่พร้อมจะให้การ support ที่พร้อมจะให้การช่วยเหลือคุณไปในเดือนนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเวลามีอะไร ถ้าสมมติคุณมีปัญหานะ ในเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของการทำงาน ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลค่ะ แค่ทำใจกล้าๆหน่อย เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ เข้าไปคุยกับลูกค้าคนสำคัญของคุณ เข้าไปคุยกับคนที่จะกำหนด เขาเรียกว่ามีอิทธิพลกับคุณ ให้คุณให้โทษกับคุณได้ คุณแค่กล้าเข้าไปคุยกับเขา บอกเลยว่าเขาจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณแล้วเขาจะพยายามเห็นใจคุณและช่วยเหลือคุณมากขึ้นนะคะดังนั้นมีปัญหาแล้วไม่ต้องหนีนะชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้นะคะเดินเข้าไปคุยกับเขาดีๆเข้าไปคุยด้วยเหตุด้วยผลเข้าไปคุยด้วยความรู้สึกอ่อนน้อมค่ะรับรองเลยว่ายังไงยังไงซะเขาจะฟังคุณแล้วเขาก็จะพิจารณาเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณมากขึ้นด้วยนะคะที่สำคัญ ในเดือนนี้เองนะคะนอกจากเรื่องของการงานแล้วมาดูกันสักนิดนึงเรื่องของการเงินเป็นยังไงนะคะเดือนนี้ชาวราศีตุลเองมีเกณฑ์นะคะที่คุณเนี่ยจะได้ หมดเงินไปเออบางคนบอกหมดเงินนี้มันยังไง <laughs> เอาเป็นเรื่องดีแล้วกันบอกอย่างนี้นะคะเป็นการที่จะได้ใช้จ่ายไปกับเรื่องราวของการ ทำบุญ บริจาคทานนะคะคุณจะมีเกณฑ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือการทำนุบำรุงศาสนาของคุณเองนะคะนะบางคนอาจจะมีเหตุมีกิจกรรมเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นศาสนาของคุณนะคะนะมีเกณฑ์จะได้ ใช้เงินไปกับเรื่องพวกนี้นะคะนะมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแล้วถามว่านอกเหนือจากตรงนี้เองนะคะก็มีเกณฑ์อีกเหมือนกันค่ะที่คุณอาจจะชักชวนนะคะแฟนของคุณคู่ของคุณนะคะเดินทางแล้วไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาเออต้องบอกอย่างนี้นะคะบางคนไปวัดอ่ะบางคนอาจจะแบบไปเยี่ยมชมสถาปัตย์อะไรบางอย่างของที่ที่นึงที่สวยๆแต่มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาเกิดขึ้นนะคะตรงนี้เรื่องของความเชื่อเอออย่างนี้ด้วยนะบางคนบอกว่าจำเป็นต้องวัดอย่างเดียวไหมจำเป็นต้องอะไรอย่างเดียวไหมไม่จำเป็นค่ะบางคนอาจจะมีการไปแล้วเขาบอกว่าอู้ตรงนี้มูอันนั้นมูอันนี้แล้วดี ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่โดดเด่นมากนะคะที่ชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้แวะเวียน ไปตามอะไรแบบเนี้ยเออเช่นเขาบอกว่าเนี่ยไปตรงนี้สิตรงเนี้ยปังเรื่องนี้เฮงเรื่องนั้นไปขอได้นะอะไรเงี้ย มีเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเด่นชัดและค่อนข้างโดดเด่นเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งเหล่านี้นะคะอ่ะนะทีนี้ในเรื่องราวของ ความรักและความสัมพันธ์มาดูกันนิดนึงหน้าไพ่ใบนี้นะคะนะนอกจากเรื่องผู้ใหญ่เมตตาบริวารเกื้อหนุนแล้วเป็นยังไงมีเกณฑ์ในระยะนี้ใครเป็นลัคนาราศีตุลที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะได้เจอคนค่ะที่ใช้คำว่าศีลเสมอกันกับคุณก็ได้นะคะมีแนวคิดไปในทางเดียวกันกับคุณมีความเห็นพ้องต้องกันกับคุณได้เจอได้คุยแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุยง่ายจังเลยเป็นคนที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเป็นคนที่ไม่ต้องพูดอะไรมากแต่มองเห็นในสิ่งที่คุณเห็นอยู่นะคะอารมณ์ประมาณนี้เลยเหมือนพูดนิดนึงเขาก็เข้าใจแล้วว่าว่าคุณไปถึงอะไรหรือแบบบางทีนะเจอคำว่า เจอมิตรตรงนี้อาจจะรวมไปถึงคนที่อาจจะมาเป็นบริวารเป็นลูกน้องคุณด้วยคุณจะเจอคนที่คุยกันง่ายมาก คุยแล้วรู้สึกว่าแบบ เหมือนถูกชะตาเหมือนคุยภาษาเดียวกันคนคุยคำว่าภาษาเดียวกันคือคุยแบบ ไม่ต้องอะไรเยอะนึกออกไหมคะบางคนมีความรู้สึกว่านี่คุยภาษาคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยพูดแล้วไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยนะบางคนอาจจะเจอคนในแนวนี้ใช่ไหมแต่ว่าเดือนนี้ของลัคนาราศีตุลจะเจอคนที่คุยแล้วเก็ต เออคุยแล้วไม่ต้องอธิบายเยอะนะคะ ประมาณนี้นะ ในเรื่องราวของสุขภาพค่ะ เดือนนี้มีอะไรไหม ถ้าจะมีก็ อยากให้โฟกัส อยากให้ใส่ใจในเรื่องราวของสุขภาพบริเวณในส่วนของข้อเข่านะคะ ข้อเท้านะคะ อันนี้ที่ค่อนข้างจะเด่นชัด แล้วก็แนวหลังค่ะ แนวภาวะเรื่องของหลังเลยนะคะ ภาวะหลังแนวกระดูกสันหลังตรงนี้ค่ะลงไป แล้วก็ข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านั่นเองค่ะ บริเวณเหล่านี้นะคะ เป็นจุดที่อยากให้คุณเพิ่มความระมัดระวัง เพิ่มความใส่ใจในเรื่องราวของสุขภาพกันสักหนึ่งสักนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ บีบี้ขออนุญาตจบคำพยากรณ์ของชาวราศีตุลเขาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ